แต่เลือกโดยที่มองไม่เห็น
ให้ฟุกให้ฟุกเลือกแฟนคลับมาปิดตา
ปิดก่อน ผมว่า
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ปิดตาฟลุกเนี่ยแหละครับปิดตาฟลุกเนี่ยแหละครับอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยฝากทีมงานก่อนอ่าโอเค
ให้มามา เอามาก่อนเลยปิดก่อนเลยปิดก่อนเลย เกมนี้นะฮะเรียกว่าชุบตัวจี๊ดครับ
ครับครับนะฮะอ่ะฝากหน่อยอ่า
เขาบอกว่าเกมนี้ใครชนะนะฮะสิบห้าวิเราจะให้เวลา ทำอะไรกับฟุกก็ได้ ไม่ต้องมาถึงกับหูคือตอนนี้คือมาเป็นแขกรับเชิญรายการเรายังไงก็ต้องยอมแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไม่ว่าจะหอมแก้ม
ครับ
จูบปากหรือว่าเลียหูทำได้ทุกอย่าง
จะโดนจะโดนนัวเนียอะไรก็ไม่รู้แล้วแหละเออนะฮะ
อ่ะตอนนี้ ใส่
ครับอ่ะใส่อุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะให้หมุนตัว
นี่
นะฮะจะได้จะได้ดูไม่ออกว่าเป็นฝั่งไหนฝั่งไหนนะฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับฟุกก็ตาบอดเพราะความรักเรียบร้อยแล้วอันน่ะ
ครับ ได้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 อ่ะโอเคขออนุญาตหมุนตัวก่อนสามรอบนะฮะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
หนึ่ง สอง สามอ่าโอเค
แล้วหมดตัวอย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้เออ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่าโอเคโอเคโอเคอ่าโอเคเอ้ยพอแล้วเออนะฮะอ่ะ
โอเค
โอเคเราจะถามนะฮะโดยที่ตอนนี้ปุ๊กไม่รู้แล้วว่าเอ่อกำลังหันหน้าออกหรือหันหน้าเข้า
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นถามก่อนเลยครับปุ๊กครับซ้ายหรือขวาครับ
เออชุบตัวจี๊ดชุบตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดมา
ซ้ายหรือขวาครับซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายครับอ่าโอเค
ซ้ายครับ
ซ้ายนะครับโอ้ เอาละครับ
ดีใจอะไร
โอ้ดีใจเลยดีใจเลย
เพียงที่ตัดสินแล้ว
โอ้แน่เฮ้ยอ้าว
อะไรล่ะ อ่ะอ่าต่อไป
ครับมีอยู่
มี มีเอาเป็นมั่วๆไปแล้วกันเอา
เอ่อ ครับครับ
เอากลางบนหรือล่างครับ
กลางบนหรือล่างครับ กลางครับอ่า
อ่า
เอาละครับได้ละได้ละได้ได้แถวผู้โชคดีละได้แถวผู้โชคดีแล้วครับโอ้โหเฮ้ยอันนี้อันนี้จะแบ่งแบ่งแยกหมวดยังไงดีเนี่ย
ได้แล้วครับ เอา ผมบอกให้ปะล่ะ
ครับ
เอา พวงมาลัยไม่พวงมาลัยครับ
เออพวงมาลัยพวงอะไรครับ ชอบเป็นพวงครับเอาละครับชอบเป็นพวงชอบเป็นพวงอ่าเพราะฉะนั้นมีอยู่สามหนึ่งสองหรือสามเอางี้ดีกว่าหนึ่งสองหรือสามครับ
อ่า
หนึ่งครับหนึ่งครับโอเค
เราได้ตัวจี๊ดของเรามาชุบแล้ว
อ้าวเปิดตาเปิดตาเปิดตาได้เลยเปิดตาได้เลยอ้าวนะครับ
คนนี้อาจจะต้องชุบเยอะนิดหนึ่ง
เฮ้ยอะไรเล่าแหม
อาจจะต้อง ชุบกันทั้งกระถาง
ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลยงั้นปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับโอเคเลยนะครับนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบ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 เออสิบห้าวินาทีก่อน
เดี๋ยวอย่านะสิบห้าวินาทีถามชื่อก่อนเลยอ่ะ
ป้าเหลียง
ป้าเหลียงอ๋อเห็นแม่ยกตัวจริงอ่ะป้าเหลียงครับป้าเหลียงก็ถือว่า
ครับครับ ครับนะฮะ ป้า ป้าเหลียงมาเชียร์ปุ๊กจากไหนครับตอนเอ่อ เอ่อประกวดเดอะสตาร์แล้วแล้ววันนี้มาจากไหน โดนงานมาโอเค
งานมาถามก่อน
วอนวอนผู้บริหารนะครับนะฮะที่เป็นเจ้านายของป้าเหลียงนะครับอ๋อ
ไม่ต้องขยี้แล้วเดี๋ยวเขาไล่ออกก็เพราะแกแล้วเนี่ย
โอเคโอเคนะครับ
และชอบฟลุกเพราะอะไรฮะ
ครับ ครับ อ่า น่ารักดี
สบ
เออเจ้าชู้เหรอครับ
เจ้าชู้ นี่ฟลุกคนหรือย่าครับ อ่ะ
อ้าวโอเคสิบห้าวินาทีในการที่จะทำอะไรฟลุกก็ได้ครับ คุณพี่จะทำอะไรอ่ะ
เออเนี่ยฟุกยืนเฉยๆแล้วหรือจะให้ปิดตาฟุกก็ได้
จะขอเบอร์เปล่าหรือว่าจะอะไรเออ เออนะฮะ
แล้วจะลูบจะคำ
เออจะจับมือจะเออขอกอดหนึ่งทีหรือว่าอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะสิบห้าวินาที
จะอะไร บิวก็ได้บิวก็ได้อ่าให้
อ่า
ฟุกก่อนก็ได้เออ
อ่า โอเคนะปุ๊กนะสักทีนะเออนะฮะอ่ะสิบห้าวินาทีนะครับหนึ่งสองสาม
อ่า
โอ้
เออ เอากอดไปเรื่อยๆเอากอดไป
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ
บอกแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีทาโร่จริงด้วย
ถูกต้องครับอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
และอย่าเพิ่งไปครับสิบห้าวินาทีได้มีความสุขแล้วและที่สำคัญนะฮะกับป้าเหลียงมากคือทาโร่
ครับ ใช่แล้ว ครับ ครับ
no fat ครับ
ครับ
พอได้ไป no fat เลย
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่ะ
ยินดีป้าเหลียงด้วยนะฮะ gift set จากทาโร่ no fat นะฮะ
ส่งขึ้นที่ก่อนส่งขึ้นที่ก่อนโอ้แหม
ถือว่าอ่านี่เป็นแค่เกมแรก
perfect มากๆทั้งกอดกอดแล้วยังอุ้มอีกด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ
เออ ฟุกก็ไม่คิดว่าป้าเหลียงจะไส้แตกบ้างเหรอ
ครับ
ดีดมาบางที
ดีมาซะแน่นเลย
จับใจไส้คงเป็นน้ำชาไปเลย
เอ อนะฮะอ่ะโอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังเพลงตามสไตล์แบบลูกทุ่งครั้งแรกที่แบงรูของเราด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยนะฮะเรามีอีกหนึ่งเพลงที่หนุ่มฟลุ๊กเนี่ยเขาตั้งใจเอามาฝากกันเลยเออนะครับ
ใช่ครับแน่นอนอีกหนึ่งเพลงก็เพราะมาก
ครับ
นั่นก็คือจักรยานจักรวาล
บอกว่า ว่า นั่นเพลงพี่
จักรวาล
เออไม่ใช่
ไอ้นั่นน่ะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามเก้า